พามาเบิ่งต้นผักหวาน 10 ปีครับ เนี่ยต้นผักหวาน 10 ปี นี่ต้นส่ำนี้ผักหวาน 10 ปี ปลูกพร้อมกันกับต้นไม้ยูงครับ พาไปเบิ่งต้นไม้ยูง ต้นไม้พยุง นี่ต้นพยุง 10 ปีกัน แต่ว่าต้นนี้ต้นน้อย 10 ปีได้ส่ำนี้ นี่ก็รุ่นเดียวกันเหมือนกัน ซื้อมาสี่ต้น นี่ต้นใหญ่ 10 ปีกัน นี่ต้นนี้ 10 ปีกัน 10 ปีได้ส่ำนี้ มีหลายต้น มีอยู่สี่ต้น ส่ำแขน ใหญ่กว่าแขนอยู่ ส่ำสองแขน พาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง อีกต้นนี้ก็ใหญ่คือกัน อีกต้น ต้นที่สาม ต้นใหญ่ต้นนี้ 10 ปีกันต้นนี้ ปลูกพร้อมกัน นี่ผักหวาน 10 ปี ปลูกพร้อมกันกับไม้พยุง ประมาณครึ่งเมตร ต้นนี้ประมาณครึ่งเมตร แต่ว่าปลูกสี่ต้น ปลูกสี่ต้นเหลือต้นเดียว แต่ว่าคือว่าสิใหญ่อยู่ เป็นตาใหญ่อยู่ กำลังใหญ่ ได้ประมาณครึ่งเมตรแล้วครับ แต่ว่าไม้พยุงก็ใหญ่อยู่ นี่ผักหวาน 10 ปี ได้ส่ำนี้ล่ะ ซื้อต้นที่เขากล้าเมล็ด ต้นกล้าเมล็ด นี่แหละครับ ผักหวาน 10 ปี ได้ส่ำนี้แหละ ผักหวาน 10 ปี